ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าเนาะค่ะ ยืนอยู่กลางน้ำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ยืนอยู่ในน้ำก็มีผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้สาวเล็กน้อยเนาะค่ะก็เลยมาลูบของลับของผู้เฒ่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของลุงแปงเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ครับสวัสดีค่ะลุงแตงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็
สวัสดีสมานคน
ได้มาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ของลุงแตงค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของลุงแตงค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าจังไดลุง
เออฝันก็ฝันที่แปลกๆแน่อยู่ดอกมันจะได้ สิบอกให้ฟังอยู่ดอก เลยฝันตั้งอีกนั่นฝันว่าเขาลงน้ำไปผู้เฒ่า คนเฒ่าลงน้ำไปนะ
ค่ะ
ลงน้ำในห้องนั่น
ค่ะ
เด็กน้อยก็ย่างมา ไปบ้านของเราเขาผู้เฒ่าไป
ค่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยซ้ำไหน
เด็กน้อยทำใหญ่เติบนี่ล่ะทำเป็น ทำนักเรียนเออผู้หญิง
ผู้หญิงวะค่ะลุง ค่ะ
มาบ้านของเราเขาผู้เฒ่านั่น
ค่ะ
ในน้ำอยู่ในน้ำ
บายอยู่ในน้ำเลย
เออลูกมันลูกเขาผู้เฒ่านี่ห้อย ไปว่าของเพิ่นหยังเหมือนเลยว่านะ
อืมค่ะ
ค่ะ
บานว่านอนอีกคืนที่สองกับพันอันเก่านี่เองนำตัวนี้เอง
โอ
โอ้
พันมันนำ
้
ฝันแบบเดียวกันนี่
พันตัวเดียวกันลงน้ำเขาก็มาค้ำมึงอีกคือเก่านะ
อื
มาลูกค้ำมึงมีนะ
ม มาจับเบิ่งของลับผู้เฒ่าอีก
เออว่าของเราว่าอย่างนั้นลงน้ำคือเก่า
โอ้ค่ะ
มาทางเก่าคือเก่าเขามานะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นยังเนี่ยนะเห็นตัวคนนะว่ามึงซื่อๆคนนะ
อ๋อ
มาเลยโตเลยว่าห่วยเดี๋ยวไปหาเห็ดตัวนั้นเด้อว่ามันดีเลย นี่คือยังระบายอยู่ซื่อบ่เฮ็ดหยังแดงว่าของรับซื่อๆเออ
อื มลุงไปเตือนเพิ่นมาติ ค่ะ
ไปเลยว่าห่วย ว่าก็บายไปโลดไปว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยพันคืนนี่ก็พันตัวนั้นสองคืนซ้อนเลยเด้
อ๋อสองคืนซ้อน
สองคืนซ้อน
เออ
เลย
ฝันแนวเดียว
พันเห็น พันอันเดียวนี่
ผู้เก่าบ่ค่ะลุง
ก็ผู้เก่าก็คนเก่าคือเก่าก็
อ๋อค่ะ
บ้ายขางเก่า มาขางเก่าคือเก่านะมาสองคืนนะ
อืมมาข้างเก่า แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นคุณลุงนี่จักบ่ค่ะจักหน้าจักตา
โมโหแล้วจะคนมาใครล่ะคนอยู่ในน้ำเหมือนตัว
โอ้ แบบว่าเพิ่นอยู่ในน้ำ
ลงน้ำพ่อเขาในน้ำพอดีนะเขาลงไปนะไปพ่อเขาในน้ำพอดีนะ
โอ้ ค่ะ
เขาลงมาลูบลูบนะ
น้ำนี่สิใสแนมเห็นเบิดจังสิบ่
น้ำห้วยเนาะน้ำคลองมันใหญ่นึงน้ำ
อืม ค่ะ
น้ำเพียงแอวนี่ละ น้ำมันเลิกเลยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
น้ำห้องแล้วลงลุม มันเป็นเหล็กยังเป็นเหล็กรางบอกเขาเลยว่านะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ พันจะได้ก็พันเห็นในตัวนี้ตัวเก่า
โอ
พันมือสองกับพันตัวเก่ากับคนเก่ากับผู้เก่า
้ กับผู้เก่าอีก
มาทางเก่าคือเก่า
เด็กน้อยผู้หญิง
หันหน้ามาผีคือเก่า ลงไปแต่ผีคือเก่า
โอ
แต่ว่าฝัน้นี่สำคัญแฮงเด้
ค่ะ
ถ้าได้ย้ำแล้วท่านผู้ใดฝันเห็นของลับเกี่ยวกับของลับนี่ถ้าโศกโศกแบบคัก
ค่ะ
บ่ได้น้อย
แต่ว่าบานนี้ บานแต่ผุนมาบ่พันจักเสือ เท่าเดียวนี่ นอนอยู่ซื่อๆบ่เคยฝันอิหยัง
อืมค่ะแต่ว่าเด็กน้อยนั่นเป็นผู้หญิงโอบ
เป็นผู้สาว
เป็นผู้สาวหรือเป็นผู้เฒ่าค่ะ
สาวซ้ำน้อย
จักผู้สาวผู้หญิงนะแต่ว่ามันคนใหญ่เติบอยู่ดอกว่ามันยืนรัดทั้งหน้าเขานั่นนะมันก็ลูบป้ายก็
อ๋อ
บ้ายครับนะ ขึ้นแหลกก็ได้ก็เห็นกับตาจะได้เห็นกับตา
ค่ะ อ๋อแนมเบิ่งคักๆเลยบ่
แน่มันคักบ้านขึ้นที่สองมากับพันแบบเก่า
อ๋อ
มาทางเก่าคือเก่า
ค่ะ
นี่มันก็มักเลขตัวนี้เรียบาน
โอ้ซื้อไว้แล้ว
ลุงซื้อเลขตัวนี้ไว้ก็เลยฝันจังซั่นบ่ลุง
ซื้ อมื้อนี้
โอ้ตัวนี้ซื้อมานี่
ซื้อหันนั่น
โอ้
แต่ว่าข่อยมักตัวนี้ข่อยเลยซื้อตัวนี้ไว้ซื้อ
โอ้ฝันเห็นเด็กน้อยก็เลยแปลใส่ตัวนี้บ่ลุง
แต่ถ้าพันของผู้ใหญ่ผู้เด็กหน่อยมัน
โอ้
ของเราของผู้เฒ่าก็เริ่มเอาแน่นะ
ลุงเอาไว้แล้วเนาะ
ลุงแปลเป็นตัวไหนยกขึ้น
ยกขึ้น
ก็
เหมือนงู
โซ่เบิ่งมาลุง
ข่อยก็ใส่156โดยแล้วข่อย
156
156นี่
จักใบล่ะคุณลุง
สอง
ได้สองใบ
ซื้อของเขานี่ของเขาไปของหันมันคำ
อ๋อค่ะค่ะ
หันมาเบิ่งลุงหันมาเบิ่ง
มันบ่เคยพันจักเทื่อนะพันแน่
อืมเอาเข้ามาใกล้ๆนะ
แต่ว่ามันเป็นเหล็กรางให้เป็นเหล็กหยังเขาว่ามันอยู่รุม
หรือสิเป็นเลขหยังเนาะ
เออเลขลุงได้สองใบ
ตัวนี้มันคนละตัวมันมีเท่านี้นะหมอนั่นเอาไปใบหนึ่งกัน้แต่ของมันเอา
โอ
อ๋อ
เพราะว่าได้ยินคนเว้ามาหลายล่ะถ้าฝันแนวนี้ถือคัก
แต่ว่าแต่ของมันเอาไปกันนะบ้านนะแต่ของเหล็กมันก็เก็บไว้เลยมันบ่ให้
อืมค่ะ
เจ้าของเลขก็เอาคือกัน
มีเท่า มันก็เก็บไว้เอาน้ำโลน้ำพะไงก่อนนั่นล่ะ
อ๋อ
มันก็เหลือเท่านั้น มีเท่านี้ละพะไงมันก็
ถ้า บ้านนี้ถ้าให้ลุงตีนั่นลุงสิตีเป็นเท่าใดลุง
ดูสิ
ก็ใช้ 156โลแล้วข่อย
ตีเป็นตัวไหนคะ
156
หนึ่งนี่สิเป็นหยังลุง
หนึ่งก็นิดหน่อยเลย
เล็กน้อย
น้ำพร้อมน้ำพร้อม
น้ำก็ได้
กับน้ำก็ได้เนาะ
มือมันก็ว่าของเราเขาบ่เฒ่า
ก็สิเป็นหาเนาะมือ
ห้านั่นก็หกเลยตัวนั้น
อันของลับเพิ่นก็สิเป็นหกโอ้ก็แปลว่า
ค่ะ
56ตัวเดียว
ค่ะ
156
156ก็เอาอย่างนี้
บ้านนี้ถ้าอยากหันหัวขึ้นเนาะลุงเนาะเป็นของผู้เฒ่าเป็นเก้าก็ได้
6เก่าก็ได้1 6เก่าก็ได้นะ
ค่ะ
มันได้สองหลุมเลยสองหลุม
อืม ค่ะ
ก็ให้หมุนเอานะ ก็มันอยู่หลุมอยู่แล้วนะเลขตัวนี้มันอยู่หลุม
แต่ว่าคนนอนอยู่นั่นอยู่ในน้ำนั่น
ค่ะ
มันได้นอนมันก็ยืนคือกัน
ยืนแต่ว่าเพิ่นสงสัยเพิ่นเป็นคนหรือเป็นผีคุณลุง
โอ้โหเขาแล้วจะเป็นผีก็จะไปหูเขา
จังบ่ฮู้เนาะ
โมโหไฟได้นะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าลงมาปุ๊บเขาลงมาปุ๊บมันก็เห็นโหลดทั้งหน้านะ
อืม
มันก็มาลูบนะ
เด็กน้อยยืนอยู่ทางหน้าผู้เฒ่าเอามือลูบลง
มันเอามือเดียวมันนี่นะลูบ มันก็
มือเดียว
แต่
มือเดียวมันก็ลูบลง
แต่ว่า
ที่สำคัญกับฝันสองคืนซ้อนนี่ละ
แม่นแต่ว่านี่
มาพันขึ้นแรกปุ๊บกับพันนั่นนี่
กับ
บาด ก็ขึ้นสองปุ๊บ ก็มาแบบสูตรเก่าคือเก่า
ค่ะ
มันเข้าล็อกพอดีนะแต่ว่า
ค่ะแต่ว่าอาจสิมีศูนย์ก็ได้เด้อเพราะว่าเราเป็นผีเด้
บ่ศูนย์เป็นดอกมันบ่ตายเด้ บ่ได้ตายบ่เป็นศูนย์
บ่ค่ะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเอาไว้สองใบเพราะว่าบ่มีแบ่งกันกับผู้ขายเนาะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผู้ขายเขาเอาคือกัน
เด็กน้อยเป็นหนึ่งมือเป็นห้า
น้ำก็หนึ่งคือกันเนาะ
ของลับ
เป็นหก
เป็นหก
หน้าก็หนึ่งคือเก่า
น้ำก็เป็นหนึ่งคือเก่าเนาะลุงเนาะ
แม่นค่ะ
เออนั่นแหละเจ้า
ค่ะ
ถ้ามักผู้เฒ่าก็ปิ้นหัวขึ้นหรือว่าของผู้เฒ่า
หมุนเอาแล้วก็หมุนเอา
ค่ะหมุนขึ้นหรือว่าสิ
1169ก็ได้
ค่ะ
นะอัน169 ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ละตัวนี้ละตัวมันงวดมันสิออกมันสิเป็นเขาล่างคือเขาบนโมโห
เพราะว่า
ค่ะ
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
นั่นล่ะจะว่าเขาให้หมุนเอา
สำคัญแห่งฝันสองคืนซ้อนเนาะ
สำคัญตัวนี้
ค่ะ
สองคืนสอบมันบ่พันจักเทื่อแล้วเลยเขาเดียวนี่ จันหอดมือสิออก
อืมเบิ่งเอาค่ะ
ตามที่ไปถ่ายนี่เขาเจ้าว่าโศกใหญ่เด้
คันฝันจั่งซี้เนาะ
ฝันจังสี่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะมีโชค
เขาก็พันแต่เขาก็พันว่าอยู่นี่มีงานการเนี่ยแค่นี้ก็ได้ให้เสียหลายๆเลยเขา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมือแม่แจ้งก็พันว่าคนหลายแห่งเต็มงานก็พันงาน
อยู่เฮือน
ค่ะ
คนฝัน
อยู่เฮือนนี่แหละคน
คนฝันเกี่ยวเฮือนลุง
คนหลายแห่ง
บ่แน่แล้วตัวนี้เพราะว่าลุงนี่ฝันสองคืนซ้อนเนาะ
อ๋อบ่แน่เด้อค่ะ แม่น
พันสองคืนซ้อนเลยแม่
แต่ว่าคนอื่นก็ฝันเกี่ยวเรือนลุงคือกัน
ค่ะ
มาเรือนลุงนี่คนหลาย
พันสองคนล่ะ สองคนล่ะพัน
ผู้อื่นกับฝันเกี่ยวคือกัน
ค่ะ
พี่หอเอาแต่ผู้เดียวหอผู้เดียวไม่มีใครเอานำเพิ่น
แต่ว่าคนอื่นนั่นฝันสองคนบ่คะลุง
ฝันว่าเฮือนลุงนี่หอบเอาของเอา
สองคนเขาพัน
โอ
ผู้เดียว
ว่าคนหนึ่งคนว่ามีแต่หอเอาแต่ผู้เดียวมาให้ไผนำเพิ่นว่าเอาแต่ผู้เดียว
้ค่ะ โอ้ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
มันจะซื้อเลขนั่นอะไรมันจะซื้อเลขว่า
อื
โอ
ว่า
มค่ะ
้ สำคัญเนาะ
นี่ล่ะพันทั้งสี่ล่ะพันซ้ำนี่ล่ะพันสองคืนซ้อน
ฝันซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
พันสองคืนซ้อนเลยนะบ่เคยพันแน่วันนี้บ่
ค่ะ
ค่ะ
เคยพันจักเทื่อ
ก็ให้โศกๆมันๆกับลุงแปงเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันเนาะค่ะ
ฝัน
กะ มีเพียงซ้ำนี่ค่ะ ขอบคุณลุงแปงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้เฒ่ายืนอยู่น้ำค่ะ มีผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้สาวค่ะ ย่างมากกับมาลูบของลับผู้เฒ่าค่ะ ค่ะเพิ่นกะตีตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็156ค่ะหนึ่งนี่ก็เป็นเด็กน้อยหรือว่าน้ำจังสันก็ได้เนาะค่ะมือเพิ่นก็ห้าค่ะ ของลับเพิ่นก็เป็นหกเนาะค่ะ156ค่ะ159ค่ะ วันที่1 กุมภาพันธ์พศ2568ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของลุงแปงค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้ามีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ